ของศาลก็ดีหรือของกกตดีหรือปปชก็ดีเนี่ยมันมีไทม์ไลน์อะไรบ้างที่คุณพูดมาเมื่อกี้ก็ถูกแต่คราวนี้ในแต่ละอันเนี่ยเราก็จะมี วิถีทางในการ ตอบสนองหรือในการแก้ปัญหาในแต่ละจุดในแต่ละจุดไปก็ทางทีม ทั้งทีมกฎหมายนะครับทีมยุทธศาสตร์แล้วก็ทีมสื่อมวลชนก็เตรียมแผนงานในการอธิบายในการทำคำชี้แจงแต่ถ้าในมุมของผมก็คงคิดว่าก็รายละเอียดมันเยอะนะครับแล้วก็มาตรานี้หนักกว่ามาตราคราวที่แล้วนะครับเป็นน้ำหนักที่ถึงขั้นยุบพรรคหรือตัดสิทธิ์เนี่ยกับแค่ตักเตือนในมาตรา 49 เนี่ยน้ำหนักมันไม่เท่ากันก็คงจะต้องขอโอกาสในการขยายเวลาเพิ่มแล้วก็ถ้าจะให้ ถูกคลองธรรมก็คงอยากจะขอโอกาสไต่สวนเพิ่มเติม
หลังสงกรานต์น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับพี่ทิม
ครับคงทางสงกรานต์ก็คือหัวหน้าชัยธวัฒน์ก็คงจะเตรียมตัวในการแถลงแผนในการต่อสู้การยุบพรรค
แล้ววันที่ 10 พฤษภานี้อัยการนัดคุณทักษิณฟังคำเรื่องคดี 112ใช่
ใช่ไหม ครับ
คิดว่าแนวทางมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้คงไม่สามารถมีความเห็นได้นะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เป็น ส่วนหนึ่งที่ผมเป็นส่วนหนึ่งด้วยทั้งในเรื่องของโจทก์แล้วก็จำเลยแล้วก็คนที่มีส่วนตัดสิน
แต่ถ้าคุณทักษิณรอดขึ้นมามันจะดูกลายเป็นว่าทางก้าวไกลเองก็โดนเรื่อง112แต่กับคุณทักษิณ
อันนี้ผมคงพูดไปในเรื่องของระบบว่า ความได้สัดส่วนของกฎหมายนะครับว่าถ้าเกิดมันมีความผิดหรือมันไม่มีความผิดแล้วถ้าเกิดมันมีความผิดจริงโทษที่มันได้สัดส่วนกับโทษเนี่ยมันควรที่จะเป็นอะไรแล้วก็ความเสมอภาคของกฎหมายของบางคนโดนบางคนไม่โดนอะไรพวกนั้นก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรมากนอกจากความเห็นในเรื่องของเอางี้ตอบชัดๆว่าก็คือไม่มีความเห็นในเรื่องของคดีของคุณทักษิณแต่มีความเห็นในเรื่องของหลักการว่าไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอะไรเนี่ยก็คือโทษความผิดกับโทษต้องได้สัดส่วนกันอันที่สองก็คือไม่ควรที่จะให้มีความเท่าเทียมเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ควรที่จะ ให้คนเห็น